สวัสดีครับ นี่ก็ กำลังจะไปซ่อมไฟ projector ครับผมวันนี้ ทำเวลานิดนึงครับค่อนข้างไกลครับผม หวังว่าจะไม่มีด่านนะครับผม นั่นไง มันมีด่านแน่เลย มีด่านป่าวะ จะมีป่าวะโอ้เสียวจริงๆ ไม่กล้าซัดเลยครับ ขอให้ไม่มีด่านนะครับผม รถขับช้ากันซะเหมือนด่านเลย มาทางนี้น่าจะไหวอะตรงไปจำได้ว่าเคยเจอด่านครับไม่เอาแล้วครับเข็ด ระยะทางโคตรไกลครับนู่นครับ รถไม่ติดเว้ยวันนี้ปกติตรงนี้รถโคตรติดเลย ว่าละ ชีวิตรถเก๋งนะครับมันโคตรช้าเลย ข้างหน้าไม่มีด่านครับฉลุยครับ มีเปล่าวะ ไม่รู้ครับ เฮ้ยโดนอะไรวะ อย่าบอกว่านกขี้ใส่ ระวังรถยูเทิร์นครับนี่ เวลาขับรถนี่ต้องคอยระวังรถยูเทิร์นครับ ชีวิตเชียว มาทางนี้โคตรใกล้เลยอะแป๊บเดียวไม่ถึง อุโมงค์ลงได้ป่าวะ ก็น่าจะลงได้แล้วมั้งอุโมงค์ ปวดหัวครับบางอุโมงค์ก็ลงได้บางอุโมงค์ก็ลงไม่ได้ ใครจะมานั่งดูป้ายตลอดวะเนี่ย ถึงยังวะ อ๋อนี่ยังไม่ถึงไหนเลย หลบหลังรถก่อนหรือไปข้างหน้าเดี๋ยวไปข้างหน้าก็ได้วะ เปิดไฟแดงมานี่ลั่นเลยนะเนี่ย แสบขาจริงขาสั้นครับวันนี้ ทางอีกยาวไกลครับแปดกิโลแล้วเหรอเนี่ยแค่นี้เอง แล้วขับแป๊บเดียวมันจะสิบโลแล้วไวมากครับ Z แปดร้อย ซี วี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบอยู่ข้างหลัง เฮ้ยทำในกระดาษเลย ระวังรถครับ เนี่ยพวกยูเทิร์นเนี่ยเป็นจุดบอดสายตารถเนี่ยครับตอนนี้รถกำลังจะยูเทิร์นต้องระวังครับ คือรถฝั่งขวามันจะบังเราเสมอครับดังนั้นเราต้องระวังครับ มันเป็นจุดอับ สายตาของเราจะมองไม่เห็นหรอกครับรถกำลังจะยูเทิร์นนอกจากแบบคน มองไปไกลๆจริงๆว่าเห็นว่ารถกำลังจะยูเทิร์นอะไรเงี้ย พอมีด่านปะวะ รถติดด้วย ติดอย่างเงี้ยมันเสียวด่านมากเลย ไม่น่ามีครับช่วงวันหยุดยาว ไปทำไฟซะไกลเลย projector นี่อยู่ แถวตลิ่งชันเลยมั้งจากรังสิต ไกลประสบเลยครับ ทำเวลานิดนึงต้องกลับพาลูกมาไปเที่ยวอีก ซอยเซยเยอะนี่เราต้องคอยระวังครับขับมอเตอร์ไซค์ นี่หน้าบางเอกบิ๊กไบค์ก็เพิ่งชนไปครับ Z แปดร้อย สีขาว เนี่ยครับจุดบอดสายตานี่รถอาจจะกำลังยูเทิร์นนะครับผม บางคันไม่ค่อยเบรกก็เจอยูเทิร์นนี่จบกันชีวิต โอ้โหแม่งยกธงขาวเอ้ยธงแดงเอ้ย MotoGP ฝนกำลังจะตกใช่ไหมครับยกธงแดงครับผมเตรียมเข้า pit lane ครับผม ไม่ใช่ละ pit lane นี่ก่อสร้างอยู่ <laughs> อ่า ตกลงอุโมงค์นี่มันลงได้ป่าวะ ป้ายเปยก็ไม่มีบอกห้ามลงก็ลงสิครับ มันไม่มีป้ายบอกก็ต้องลงได้ นี่ไงอุโมงค์ที่คนเล่นโค้งกันแล้วแบบว่าเจ็บหนักสีแดงนี่มันลื่นนะครับระวังนะครับ ระวังรถเบนซ์นะครับ อืมเลี้ยวกันอย่างนี้เลยเหรอ ลองยูเทิร์นครับยกคันเร่งครับ ไว้ใจไม่ได้ครับผม ไม่ใช่มาถึงใกล้ๆศึกยูนะนั่นไงกูว่าละ นานๆไม่อยู่ เนี่ยครับบางทีเราต้องวัดใจกับเขานะครับ เราจะไปทางพระรามห้านะครับหวังว่าจะไม่มีด่านนะครับผม ขับแป๊บเดียวรู้สึกร้อนเหงื่อออกขาเลยครับ ดีนะวันนี้ไม่ถึงกับโคตรร้อนอะไรเงี้ย ถนนน่ายกมากครับจะเป็นในเมืองครับเรางดครับ ไม่ล้ำนะครับไม่ล้ำไม่ล้ำเส้นขาวครับ สิบหกกิโลนะครับแป๊บเดียว นี่ถ้าไม่เกรงใจว่าจะมีด่านนี่หมดปอกแน่เลยครับแถวนี้ ใจก็กลัวด่านครับคือแบบเดี๋ยวมันจะลั่นมาแต่ไกลเขาจะได้ยินครับ เอาพอประมาณ ก็ เดี๋ยวนะ ผมรู้แล้วผมจะทำอะไร คลิปนี้ขอให้เป็นคลิปแจกรางวัลแล้วกันครับผม ก็ มีใครทายถูกบ้างครับว่าจากที่ผมขับรถไปถึงร้านนี่ มีไฟแดงกี่ไฟแดงครับ ใครจะทายถูกครับเดี๋ยวผมก็ต้องกลับไปนับครับ <laughs> ใครทายถูกอะไรเงี้ยมีกี่ไฟแดงอะไรเงี้ย ซ้ายจะผ่านตลอดหรอ ไฟเขียวไฟเขียว นี่ต้องระวังรถหักออกครับเราชิดซ้ายไว้เดี๋ยวปุ๊บบางคันมันหักออกมาเลยอ่ะแบบเบี่ยงซ้ายอะไรเงี้ย เริ่มร้อนขาแล้วครับพี่น้อง เก้าสิบองศาแล้วครับตอนนี้ ระวังคนข้ามถนนครับตรงนี้ มีคนจะข้ามถนนระวัง โอ้โหแม่งฟาด โอ้คนเรา ถ้าไม่เกรงใจนี่ ดีดคัดชนแล้วเนี่ย แม่ของขึ้นเลย ก็เห็นอยู่ว่ากำลังจะมาแต่แทนที่จะ นะ มันอย่างเงี้ย ให้ไฟก็แล้วกันครับผมถ้าเป็นคนอื่นก็ไม่รู้มันไง ถ้าชนไม่คงเจ็บหนักครับไม่ใช่ผมนะครับคนในรถครับ ยกล้อกระแทกชนเลยโอ้โห ขับรถอย่างเงี้ย ผมก็ไม่ได้เร็วมากครับเมื่อกี้ขับยังไม่ถึงเจ็ดสิบแปดสิบเลย ตรงมานี่โอ้โหระยะใกล้โอ้โหดันจะพุ่งออกมาอีกโอ้โห ไอ้นี่นั่งจอดมอไซค์รอนั่งรอเลยเหรอครับ อ๋อใครทายถูกครับมีกี่ไฟแดงครับ เอาเสื้อยืดไปเลยครับตัวหนึ่งครับ เสื้อยืด Motobigbike Thailand ครับผม แป๊บเดียวยี่สิบกิโล เฮ้ยมีร้านพิซซ่า ไอ อาร์ ซี อยู่ตรงนี้ด้วยมิชลินด้วย เปิด ร้านยางครับตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราออกเส้นนอกแล้วก็ซัดแล้วครับ ในเมืองพอประมาณเดี๋ยวคนตกใจครับ ท่าทางจะนานออกไฟแดงเนี่ย หยุดกล้องไปก่อนนะครับผม